สวัสดีครับ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะฮะสำหรับคลิปความรักรายไตรมาสนะครับผมประจำเดือนเมษายน พฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับก็ลงให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ดูนะครับก็ตามไปที่มุมขวาบนในตอนนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปนะครับผมในลิงก์ได้เลยนะครับผมก็จะนำทุกท่านนะครับไปสู่คลิปรายเดือนไม่ใช่สิคลิปรายสามเดือนในเรื่องของความรักนะครับผมของชาวราศีเมษนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเดือนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะครับ New Moon Solar Eclipse นะครับผมที่ สิบ องศาราศีพฤษภนะฮะกลุ่มดาวยูเรนัสนะครับผมซึ่งเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงในเรือนที่ สองนะครับผมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินทรัพย์สินความมั่นคงนะฮะดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมท่านไหนมีโอกาสที่จะแบบว่าอยากสร้างความสำเร็จนะครับในช่วงเวลานี้นะฮะก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะทางด้านการงานนะครับในแง่ของธุรกิจนะครับผมการเงินนะครับผมการสร้างความมั่นคงในชีวิตนะครับผมอันนี้คือเราไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะในเรื่องของการการงานอย่างเดียวเท่านั้นนะนะฮะแต่ว่าจะนับในเรื่องของการเงินด้วยคือหมายความว่าบางคนแล้วเอ่อบางคนเนี่ยทำงานคือไม่ไม่ได้ต้องการเงินนึกออกไหมสำหรับบางท่านเนาะนะครับผมที่มีแบบว่าอาจจะมีงานประจำอย่างนึงนะครับผมแล้วก็งานที่เราอยากอยากจะทำเพื่อตอบสนองอะไรบางอย่างของเราความชอบหรืออะไรก็ตามแต่นะครับชื่อส่งชื่อเสียงแต่ว่าอันนี้จะเน้นไปทางงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะครับดาวยูเรนัสนั้นจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับผมสถานการณ์ทางการเงินของคุณอย่างฉับพลันนะฮะอย่างฉับพลันแต่ในทางที่ดีนะครับเพราะว่ากลุ่มดาว Eclipse นะครับ ทำมุมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษในลักษณะอาที่ดีนะครับผมอยู่ที่เรือนที่ สิบสอง นะครับเกี่ยวข้องกับการหลบการซ่อนการแอบความลับต่างๆนะฮะแต่ว่าในกรณีนี้นะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับผมก็จะเป็นกรณีที่คุณนั้นจะใช้เวลาในการคิดนะครับหรือว่าใช้เวลาในการวางแผนทำงานนะครับผมหรือว่าในการเพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มการตัดสินใจนะครับผมหรือว่าดูลู่ทางนะในการวางรากฐานความมั่นคงนะครับในชีวิตของคุณหรือว่าในเรื่องของทรัพย์สินนะครับดาวประจำตัวอยู่ในเรือนนี้คุณอาจจะไม่ได้มีพลังมากมายเท่าปกตินะครับอาจทั้งดาวพฤหัสทั้งดาวอังคารเลยนะฮะหรือไม่ ได้กระตือรือร้นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับผมแต่ว่าดาวอังคารนะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับก็คือราศีของตัวของคุณเองนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะชาวลัคนาราศีเมษจะกลับมามีพลังอย่างเต็มเปี่ยมนะครับผมแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจอย่างมากนะครับหลังจากที่คุณนั้นได้ทำการศึกษานะครับผมได้สอดส่องลู่ทางต่างๆนะครับผมหรือหรือว่าได้วางแผนธุรกิจของคุณแล้วนะครับหรือบางคนอาจจะทำการค้นคว้าเรียนรู้นะครับผมไป หาข้อมูลไปหาคนที่ สามารถเขาเรียกว่าสอนเราได้ให้ข้อมูลเราได้นะครับผมหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือเป็นแรง support นะครับผมกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเพื่อเขาเรียกว่าครูพักลักจำน่ะจำมานะครับผมหรือว่าพยายามที่จะเรียนรู้นะครับผมกระบวนการต่างๆอันนี้ก็เป็นไปได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะแล้วก็การทำการค้นคว้านะครับตอนที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนสิบสองนะครับผมแต่ว่าทีนี้นั้นช่วงต้นเดือนนะครับดาวศุกร์กุมดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนในเรือนนี้นะฮะจะทำให้อ่าเรื่องของการเงินนะครับผมอาจจะมีการติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับช้ารายได้เข้าน้อยกว่าปกติหรือมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายนะครับซึ่งจะไปสอดคล้องกับการที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนนี้ด้วยก็คือชาวลัคนาราศีเมษกำลังตระเต็มตัวนะครับผมบางอย่างนะครับซึ่งเป็นแผนการเกี่ยวกับการเงินนะครับผมจะดีในลักษณะของชาวลัคนาราศีเมษถ้าท่านไหนทำงานแบบผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผมไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ออกชื่อนะครับผมหรือว่าเป็นผู้ support งานของท่านอื่นๆนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินนะครับผมหรือว่าได้ส่วนแบ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นทำงานหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองหลังจากวันที่สองพฤษภาคมนะครับชาวลัคนาราศีเมษหลายท่านถึงจะเริ่มมองเห็นทิศทางทางการเงินของคุณนะในลักษณะที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากนะครับผมหรือว่าเริ่มรู้ว่าคุณนั้นควรจะทำอะไรต่อจากนี้ดีนะครับผมในเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับทีนี้ดาวพุธจะเดินถอยหลังนะครับผมเข้าสู่เรือนที่สองราศีพฤษภนะครับในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีการปรับแผนทางด้านความคิดนะครับผมที่คุณวางไว้บางส่วนเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับผมเกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคงนะครับผมนั่นหมายถึงว่าแผนการที่คุณเคยคิดเอาไว้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าตอนนี้ต้องปรับหรือต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะนะครับทำไปตามปกติก่อนเพราะว่าตอนที่ถึงเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนที่สองเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยมันถึงจะมีการปรับเปลี่ยนตอนนี้อาจจะสบายๆไปได้ก่อนนะครับก็จัดการทำตามแผนที่คุณนั้นวางเอาไว้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับผมอาจจะต้องวางแผนสำรองนะครับผมเอาไว้สักหนึ่งแผนนะแผน A แผน B นะครับผมเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับผมหรือว่าทำให้เกิดแนวคิดที่มันมีความกว้างขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วเกิดปัญหาอาจจะทำแบบไหนนะครับผมก็คือคิดให้มันมีมี step มากขึ้นนะครับผมหรือว่ามีแนวทางนะครับผมที่จะสามารถจัดการชีวิตของคุณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ในเรื่องของการสื่อสารนะครับ ดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนที่สามนะฮะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม ถ้าชาวลัคนาราศีเมษท่านไหนที่มีทีมงานนะครับ ผมต้องไปพูดคุยกับคนอื่นๆนะฮะ หุ้นส่วนก็ได้ เจ้านายก็ดีนะครับ ผมจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาด เพราะว่าในช่วงดาวพุธเดินถอยหลังนั้นก็มีโอกาสสูงมากอยู่แล้วนะครับ ผมที่จะคุยกันค่อนข้างไม่รู้เรื่องนะครับผมเพราะว่าดาวพุธนั้นเป็นดาวประจำของการสื่อสารด้วย พอเขาเดินถอยหลังปุ๊บการสื่อสารของคนหลายๆคนในช่วงเวลานั้นนะครับผมก็จะมีความแบบเป๋นะครับบางทีอาจจะจับใจความหรือจับประเด็นผิดพลาดนะครับผมโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะครับเพราะว่าดาวพุธทำมุมไม่ดีถึงดาวเสาร์ซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเป็นผู้บังคับบัญชานะครับผมเป็นเจ้านายนะฮะต่างๆนะครับผมก่อนที่นะครับผม ดาวอังคารดาวประจำตัวนะครับจะเข้าสู่ราศีเมษในเรือนที่ ในเรือนที่เท่าไหร่นะเรือนที่หนึ่งนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมตอนที่ดาวพุธยังเดินถอยหลังนะครับผมก็คุณอาจจะ เขาเรียกว่า คุณอาจจะ สงบเสงี่ยมนะครับผมค่อยๆฟังค่อยๆคิดค่อยๆปรับตัวนะฮะแต่ว่าก่อนวันที่สามนะครับผมมิถุนายนเนี่ยก็คือก่อนวันที่ดาวพุธจะเดินหน้าและหลังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมหลายๆท่านอาจจะเริ่มแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากยิ่งขึ้นถึงเวลานั้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มแบบเริ่มอยากบวก <laughs> นั่นเองนะครับเริ่มอยากมีแบบอยากไฟอยากมีปัญหานะครับผมก็อยากจะให้แบบว่าสงบใจลงนิดนึงนะครับผมในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่สามนะครับผมใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะ ทีนี้นะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะครับผมจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับเพราะว่าดาวพุธถอยหลังอยู่ในเรือนที่สามนะครับดังนั้นในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในแง่ของการเดินทางต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมบางคนนั้นอาจจะต้องรักษาตัวด้วยนะครับผมอย่างเอ่อเขาเรียกว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับใช้เวลาใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวได้นะหลังจากที่ดาวพุธเดินถอยหลังและดาวอังคารยังอยู่ในเรือนที่สิบสองนะครับผมอ่ะก็จะทำให้คุณนั้นจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผม Full Moon Lunar Eclipse นะครับในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเดือนที่ แปด ราศีพิจิกนะฮะจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินในลักษณะของหนี้สินนะครับผมการกู้ยืมถ้าชาวลัคนาราศีเมษท่านไหนต้องการที่จะหาเงินนะครับกู้เงินเพื่อมาใช้จ่ายทำงานดำเนินธุรกิจต่างๆนั้นสามารถวางแผนได้นับตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปหกเดือนเลยนะครับผมซึ่งแนะนำให้ทำหลังจากวันที่สามมิถุนายนนะครับคือตอนนี้วางแผนได้นะครับผมวางแผนไปก่อนเลยแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ต้องทำธุรกรรมนะครับแล้วก็วันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยอันนี้อาจจะถึงค่อยทำธุรกรรมค่อยเซ็นสัญญา นะครับผมจะมีโอกาสที่จะ ผ่านสูงมากกว่านั่นเองแต่ถามว่าถ้าณตอนนี้นั้นนะครับหลายๆท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องอ่ะทำไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำและเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับผมก็จะต้องรอบคอบนะครับเตรียมเอกสารให้ดีแล้วก็อยากจะให้เขาเรียกว่า ทำใจในเรื่องของเอกสารยื่นช้านะครับผมหรือว่าการดำเนินการของเอกสารนั้นมันมีความช้าผิดปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนเดือนสิงหาคมนะครับผมดาวพฤหัสนั้นจะเดินถอยหลังนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามจะให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับจัดการตั้งแต่มิถุนายนกรกฎาคมนะครับผมภายในสองเดือนนี้จะมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องชะลอตัวเองไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยซึ่งก็จะนานมากๆนะครับ อาจจะสร้างความลำบากสร้างความยุ่งยากใจให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้แต่ว่า ในช่วงเดือนนี้นะครับผมช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวพฤหัสก็จะเข้าสู่ราศีเมษแล้วสำหรับคนที่มีดีแคนแรกๆนะครับผมอยากดำเนินธุรกิจอะไรก็เต็มที่ได้เลยนะครับมีระยะเวลาให้เตรียมตัวสองเดือนนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนั่นเองนะครับโอเค แล้วเมื่อกี้ก็เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปจะเป็นโหราศาสตร์ในแง่ของไพ่ทาโร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ พูดทุกคลิปนะครับผมว่า ว่าอะไร <laughs> ลืมนะครับว่าโหราศาสตร์ Channel ของเรานะครับ Channel The Witches by Natt นะครับเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นการนับวันเดือนปีเกิดนะฮะก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยเช็คว่าอ่ะลัคนาตามโหราศาสตร์ตะวันตกคือลัคนาอะไรราศีคืออะไรดาวจันทร์อยู่ที่ตรงไหนนะครับก็นะฮะคลิกเข้าไปใน description box นะครับด้านล่างจะมีเว็บไซต์ทั้งหมดสองเว็บไซต์นะครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับท่านไหนไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เข้าเว็บไซต์ภาษาไทยนะครับของอาจารย์ปินนี่ได้เลยนะครับผมเป็นอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยนะครับผม เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะฮะ เว็บไซต์ก็จะ render ข้อมูลมาให้นะครับผมให้คุณนั้นรู้ว่าลัคนาของคุณคืออะไรนะครับราศีคืออะไรดาวจันทร์คืออะไรราศีคือดาวอาทิตย์นะครับเผื่อใครแบบสับสนเอ๊ะราศีมันคืออะไรทำไมเขาไม่บอกมานะครับผมก็ดูที่ดาวอาทิตย์นั่นเองนะฮะ ในส่วนของลัคนานะครับก็จะเป็นส่วนที่ มีความตรงนะครับผมที่สุดนะครับในการดูดวงเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าในแต่ละเดือนของคุณเป็นยังไงนะครับผมให้ดูที่ลัคนานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่ลัคนาราศีเมษก็ตามไปดูที่ลัคนาของคุณได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะมาดูหน่อยเดือนนี้ หนึ่งดาบ พอเบาใจได้เลยนะชาวราศีเมษนะ King of Cups Nine of Cups Nine of Swords Six of Cups Queen of Wands Nine of Cups Ace of Ace of Ace of Wands นะครับ The Hermit สี่ถ้วยนะครับผมใต้สำรับได้ไพ่ The Moon นะฮะ อ่ะสำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับได้ไพ่หนึ่งดาบอยู่ตรงกลางนะครับผมปัญหาต่างๆของชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะได้รับการคลี่คลายลงนะฮะในเร็วๆนี้นี่แหละนะครับผมหนึ่งดาบนะครับเป็นอาวุธของพระเจ้านะครับถ้าจะสังเกตนะว่าด้านบนนะครับของหนึ่งดาบเนี่ยเป็นมงกุฎด้วยนะครับสื่อถึงในเรื่องของชัยชนะสื่อถึงในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับผมสื่อถึงในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอุปสรรคต่างๆนะครับผมจะได้รับการหลุดพ้นนะครับผมได้รับการแก้ไขนะฮะซึ่งมีไพ่ Knight of Swords นะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านี้นั้นนะครับถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับผมเจอกับปัญหาต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะแก้ไข นะครับผมสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างลุล่วงนะครับผมบางคนนะครับมีไพ่หกถ้วยเข้ามานะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของถ้าใครนะครับผมเคยทำงานกับเพื่อนเก่านะครับผมเคยมีปฏิสัมพันธ์กับคนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายนะครับผมตอนนี้อาจจะทำงานอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละบริษัทนะครับผมอาจะมีบทบาทนะครับในการกลับเข้ามานะครับผมในการช่วยเหลือคุณได้ Knight of Cups กับ The Hermit หันหน้าเข้าชนกันนะครับผมหมายถึงการหยิบยื่นนะครับผมการแลกเปลี่ยนกันคนหนึงหยิบยื่นในลักษณะของปัญญาให้หยิบยื่นในลักษณะของความคิดให้ความคิดเห็นอะไรก็ตามแต่นะครับอีกคนนึงหยิบยื่นในลักษณะของความสุขให้นะครับผมในลักษณะของอารมณ์นะครับผมความแบบว่าชื่นอกชื่นใจความชื่นมื่นที่ได้กลับมาเจอกันที่ได้กลับมาคุยกันนะครับแล้วธุรกิจของคุณหรืองานของคุณนั้นนะครับมีแปดไม้เข้ามาจะไปแบบรวดเร็วเลยล่ะนะครับถ้าได้รับคำแนะนำเล็กๆน้อยๆมันเหมือนกับว่าเข้าไปกระตุ้นในเรื่องของความคิดของคุณน่ะนะครับให้มันมีความแบบว่าอ๋อมันต้องทำแบบนี้นี่เองอ๋อมันต้องจัดการแบบนี้นี่เองอ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่าในช่วงเดือนนี้นะครับดาวอังคารอยู่ในเรือนที่สิบสองนะครับผมก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นแบบว่าเงียบๆน่ะนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบ powerful ในเรื่องของการทำนู่นทำนี่ active ขยับตัว ไม่ค่อยคล่องอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังเป็นเดือนที่คุณนั้นสามารถแบบว่ารีแลกซ์ได้นะครับผมหรือว่า คิดไปเรื่อยๆก่อนได้นะครับก่อนที่จะลงมือทำแต่ว่าทีนี้นั้นนะครับถ้าเราดูไพ่ด้านบนเนี่ยผมมองว่า ในอนาคตนั้นจะมีในเรื่องของความสุขนะครับผมเวลาที่คุณนั้นได้เจอทิศทางหรือว่าได้เจอแนวทางของการทำงานแล้วนะครับผมก็จะมีความสุขอย่างมากนะครับผมทีนี้อาจจะได้หลายๆคนอาจจะได้รับโอกาสนะครับผมที่ถูกหยิบยื่นขึ้นมาจากไพ่สี่ถ้วยนะครับผมแต่ว่าการถูกหยิบยื่นนั้นนะครับผมบางทีแล้วชาวลัคนาราศีเมษอาจจะแบบ ยุ่งอยู่กับภารกิจส่วนตัวนะครับผมหรือว่าใส่ใจกับในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองแผนการของตัวเองนะฮะจนไม่มีเวลาที่จะมานั่งวิเคราะห์นะครับว่าโอกาสที่คนอื่นนั้นหยิบยื่นให้อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะครับพระราชาถือถ้วยนะยื่นถ้วยเข้ามานะครับจะเป็นโอกาสที่เหมือนจักรวาลจัดสรรให้ให้คนคนนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอเป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ยมันมีความสับสนนะมันมีความชั่งใจนะครับผมบางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้หรอกนะครับผมก็เลยมองข้ามไปนะแต่ว่ายังไงก็ตามอยากจะให้ลองพิจารณาดูนะครับหนึ่งถ้วยบวกเก้าถ้วยเป็นสิบถ้วยมันคือแบบสูงสุดแล้วนะมันเป็น limit นะครับผมสำหรับในเรื่องของความสุขความสำเร็จนั่นเองนะครับดังนั้นก็อยากให้ลองพิจารณาดูก่อนว่าในแง่ของทางปฏิบัตินั้นมันทำได้จริงไหม นะครับนี่ไง มีไพ่หนึ่งไม้เข้ามาเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะครับผมรวมถึงไพ่ราชินีถือดาบนะครับบางทีแล้วตอนนี้คุณอาจจะเขาเรียกว่ามีความจริงจังในเรื่องของตัวของคุณมากมากๆเลยเนี่ยนะครับผมดาบเดียวกันเลยนะครับถูกจับมาจากมือเดียวกันนะครับก็คือดาบที่อยู่ในมือของพระเจ้าจักรวาลจัดสรรให้ตอนนี้มาอยู่ในมือของคุณแล้วนะครับผมก็จะทำให้นะครับผมคุณอาจจะใส่ใจกับเรื่องที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาของคุณมากเป็นพิเศษนะครับผมจนทำให้คุณนั้นหลงลืมที่จะมองรอบข้างนั่นเองนะครับอ่ะไพ่ต่อไปนะครับผมมีไพ่ห้าเหรียญนะฮะสำหรับในเรื่องงานบางงานนะครับผมบางคนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนทีมงานนะครับผมเปลี่ยนกลุ่มทำงานอันนี้ก็มีความเป็นไปได้มากๆสำหรับไพ่ห้าเหรียญนะครับผมไพ่ Strength ต้องอดทนเข้าไว้นะครับในเรื่องของอารมณ์นะนะฮะ อี คิว เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะอย่างที่ผมได้บอกไปดาวอังคารกำลังจะเข้าสู่เรือนที่หนึ่งนะครับในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังอาจจะมีการทะเลาะกันคุณอาจจะมีแบบว่าไฟสุมซวงนะครับผมทำให้เกิดอารมณ์โมโหหงุดหงิดงุนง่านใจนะครับขึ้นง่ายนะผมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นิดนึงนะครับต้องควบคุมตัวเองดีๆแล้วก็มีไพ่สามดาบเข้ามาด้วยแน่นอนว่าปัญหาบางอย่างของคุณนั้นนะครับต่อให้แก้ไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มี อะไรกระเตื้องขึ้นมานะครับผมในลักษณะของแบบว่าอ่ะอยากจะหวังให้มันแบบง่ายๆ flow flow นะครับผมก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเตรียมตัวนะครับผมรับกับแรงกระแทกอื่นๆนะครับผมที่จะเข้ามาในเรื่องของเป้าหมายของคุณความต้องการของคุณนะครับผมอาจจะมีความเศร้านะครับผมอาจจะมีในเรื่องของเนี่ยห้าถ้วยอ่ะไม่ใช่ห้าถ้วยห้าเหรียญก็พารานอยนะครับผมสามดาบก็มีความแบบว่า อ่า depress นะครับผมอ่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของจิตใจนิดนึงไพ่ The Moon เข้ามาด้วยบางคนอาจจะมีความสับสนมีความเศร้าซึมกระทือนะครับผมไม่สดใสไม่ร่าเริงนะครับผมก็อาจจะต้องรอในช่วงของดาวอังคารเข้าสู่เรือนที่หนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นเองก็จะดีขึ้นนะครับ อ่า Path of Fortune นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไพ่ของ Gift นะครับผมไพ่ Gift เข้ามาเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของโชคดีต่างๆนะครับผมแต่ว่าก็ต้องรอให้สภาวะต่างๆของคุณนั้นนะครับกลับเข้าสู่ในช่วงของปกติก่อนนะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่วางแผนในการแบบว่าทำงานอยากจะเพิ่มเติมอยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกิจให้มันมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าดูจังหวะเวลาให้ดีๆนิดนึงนะครับผม North Node นะครับ Life Purpose เข้ามามันจะเป็นจุดที่คุณนั้นแบบว่า ได้กระทำนะฮะหรือว่าได้แบบว่าทำ ตามเป้าหมายของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางการงานนะครับผมหรือว่าเป้าหมายทางจิตวิญญาณนะครับก็ตามในเรื่องของ spiritual ต่างๆอ่าก็ได้นะครับผม Cancer เข้ามาในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะครับคนที่มี ดาวจันทร์นะครับผมตอนนี้นะฮะสถิตอยู่ในราศีเมษก็ดีนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณนั้นนะได้สัมผัสถึงความต้องการลึกๆของตัวของคุณเองนะครับผมได้สัมผัสถึงอารมณ์นะครับผมหรือแม้แต่ในเรื่องของนะฮะเขาเรียกว่าอ่าคนที่ทำงานนะครับผมในสายงานที่จะต้องใช้อารมณ์นะครับจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับจะเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยในการที่จะ launch ผลิตภัณฑ์นะครับผมหรือว่าได้รับโอกาสนะครับที่คนอื่นๆหยิบยื่นให้นะครับผมในการรับพิจารณางานของคุณหรือผลงานของคุณนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูกันที่ไพ่คำแนะนำนะครับดอกดอกป๊อปปี้นะฮะ remember who you want to be นะครับเขาบอกว่าอ่ะให้นึกให้ได้นะครับให้จำให้ได้ว่าคุณนั้นต้องการอะไร life purpose เข้ามา increase เข้ามานะครับผมไพ่ cancer เข้ามานะครับคุณอยากได้อะไรล่ะคุณต้องการอะไรล่ะนะครับผมให้จำให้ได้ให้นึกให้ออกนะครับผมถึงเป้าหมายของคุณนะครับผมรวมถึงเดือนที่สี่นะครับเป็นเดือนเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับผมราศีกรกฎนะครับผมเกี่ยวข้องกับบ้านของชาวลัคนาราศีเมษด้วยดังนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะเข้าไปเชื่อมโยงกับในเรื่องของครอบครัวได้หรือแม้แต่ในเรื่องของอ่าผู้หญิงอ่ะก็ได้นะครับผมอ่าในเรื่องของคุณแม่อ่ะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อยนะฮะจากการทำงานก็สามารถแบบว่ากลับบ้านนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าบ้านอยู่ไกลนะครับกลับไม่ได้ก็อาจจะโทรหาคนที่บ้านนะครับผมให้คนในครอบครัวนั้นแบบว่า ทักทาย อ่า ทักทายวะ <laughs> ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆ ก็จะทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีเมษดีขึ้นนั่นเองนะครับผมในช่วงเดือนนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าชอบคลิป อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรา สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ